โอเค มาเป็นวิธีใส่แบงค์นะครับ มาลัยแบงค์แบบนี้ มาลัยแบงค์ช่อใหญ่ คว่ำหน้าลง นี่คว่ำหน้าลงอย่างนี้นะครับ คว่ำหน้าลงแล้วก็เตรียมแบงค์ใส่ เปิดซองออกมานะครับ จะมีกระดาษรอง กระดาษรองอยู่ ใช้แบงค์คว่ำหน้าลงไป วางทับลงไปกับกระดาษรองเนาะ แล้วก็ ใส่ดันเข้าไปพร้อมกระดาษรองเลยนะครับ กระดาษรองไม่ต้องออกนะ ใส่ดันเข้าไปเลย แบบนี้ จะทำให้ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็แบงค์จะไม่งอ เปิดปากออกมานะครับ ดึงกระดาษรองออกมาก่อน คว่ำหน้าแบงค์ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ พร้อมกระดาษรองแล้วดันเข้าไปมันจะดันง่ายนะครับ แบงค์ ใส่ได้ทุกแบงค์นะ แบงค์500แบงค์100แบงค์พันนะครับ แถวที่2เหมือนกันนะครับ ดึงกระดาษรองออกมา ดึงกระดาษรองออกมา ใส่แบงค์คว่ำหน้าลงไป ปึ๊บ แล้วก็ ดันเข้าไปพร้อมกับกระดาษรอง ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ดันเข้าไปให้สุดเลย ชึบอย่างนี้แถวที่3เหมือนกันนะครับ จะใช้แบงค์500แบงค์พันตรงไหนก็ได้นะครับ เปิดออกมา ดึงแบงค์ดึงกระดาษออกมา วางแบงค์ทาบกันลงไปอย่างนี้ แล้วก็ดันใส่ลงไป ดันไปให้สุดอย่างนี้นะครับชึบ ค่อยๆทำไปทั้งหมด100ใบเนาะ มันก็จะ ออกมาเนี่ยครับ แบงค์ก็จะเรียงแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่ลงไปทุกแถวอย่างนี้นะครับ ใส่ด้านหลังเนาะ ใส่ด้านหลังมาลัยโอเคครับ เห็นไหมครับ